พลหนึ่งกับตั้งสุพรรณหนึ่ง ตั้งสุพรรณอยู่ควายน้ำเงิน
ส่วนลูกในพลครับอยู่ฝ่ายแดงครับคู่แรก
การแข่งขันนะครับเริ่มแล้วนะฮะนี่เป็นคู่แรกครับคุณผู้ชมครับ คู่แรกนะออกไปแล้วครับ ออกไปแล้วครับนี่เป็นคู่แรกครับ คู่แรกนะครับออกไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ
แดงทำยังไง
เริ่มแล้วนะฮะ Honda 6.5 นะครับเรือโดดครับไปแล้วครับ
กำลังจะแซงครับฝ่ายแดงก็ยังไม่แซงครับช่วงนี้
คู่แรกครับไปแล้ว
ยังไม่รู้จะเป็นฝ่ายแดงหรือฝ่ายน้ำเงินครับตอนนี้ยังไม่ถึงเส้นชัยยังไม่รู้
เอาละครับทั้งคู่
ปรากฏว่า
แดงหรือน้ำเงิน
เดี๋ยวสักครู่
ล่องน้ำ แดงเข้า
แดงเข้าไปครับแดงเข้าไป แดงเข้าครับขออภัยนะกับคุณผู้ชม
ล่องน้ำแดงนะครับ
ลูกในพลครับแดงน้ำแดงเข้า
ลูกนายพล
ลูกในพลเข้าไปนะฮะ
อ้าวลูกนายพล้สามกับสี่ครับไปจุดสามไปเลยสามอยู่นะแดง
โอ ขออภัยด้วยนะครับชัดแจ๋วเมื่อสักครู่นี้
สี่น้ำเงิน
ร้อนครับร้อนบอกแล้วครับมันร้อนมากครับนะฮะ
ส่วนสามแหวนครับตอนนี้จะจับฉลากแล้วครับใครมีอีกหรือไม่ครับเร่งเลยครับจะจับฉลาก
แห้งไปเมื่อสักครู่นี้เครื่องดับไปนั่นเองนะฮะขออภัยด้วยนะฮะแต่
สาม
แล้ว
โชคอย่างดีครับทันรุ่นแรกครับทันรุ่นแรก
แหวน สามแหวนครับมีใครหรือไม่
รุ่นแรกยังไม่ทันถ่ายเลยนะเมื่อสักครู่นี้อากาศมันร้อนมากครับ
แต่วันนี้จะจับแล้วนะครับเพราะว่า รุ่นนี้มีไม่กันแค่3คู่2รอบก็น่าจะจบแล้ว
ใช่
นะครับเดี๋ยวจะจับฉลากเลยครับ
ไปแล้วนะครับแชร์ใหม่ครับแชร์กันใหม่นะครับแชร์กันใหม่
เดี๋ยวก็รู้แล้ว
แล้วต่อจากสามแหวนครับ
ฮะ บางบ่อชัดเจนขอบคุณมากครับ
650ครับเชิญได้เลยเช่นเดียวกันนะครับจะแข่งต่อจากสามแหวนเลย
ใช่
นะครับเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา
7650
แชร์ด่วนๆครับแชร์ด่วนๆ
พร้อมแล้วส่งตัวแทนมาสมัครได้เลย
นะเมื่อสักครู่นี้เครื่องร้อนดับไปนะขออภัยด้วยนะครับ
ฮอนด้า
บอมครับบอมฮะ นะกับพี่ป๊อปนั่นเองครับพี่ป๊อป
ก็จะช้าฮอนด้านิดหนึ่งนะครับช่วงถ่ายน้ำมัน ลูกนายพลสามอยู่น้ำเงิน
ลูกในพลนะฮะอยู่
ลูกนายพลสี่อยู่แดงเจอกันเอง
อ๋อ ลูกในพลเจอกันเองครับลูกในพลเจอกันเองครับ
ครับโอเคครับ นะครับส่วน สามแหวนเดี๋ยวจับฉลากได้เลยนะครับ
เดี๋ยวสามแหวนต่อเลยนะฮะเดี๋ยว
สามแหวน
นะครับไม่รอแล้วเพราะว่า
สามแหวนก็ต่อเลยนะฮะ
เดี๋ยวต้องแข่งต่อแล้ว
อยุธยาชัดเจนครับขอบคุณมากครับ มาใหม่ครับมาใหม่ครับขออภัยด้วยฮะเมื่อสักครู่ร้อนจริงๆครับร้อนจริงๆแชร์แล้วครับชัยวีขอบคุณมากครับ เมื่อสักครู่นี้ อุณหภูมิเครื่องร้อนครับถึงขั้นดับอะครับ โอ้โหเสียงหวานมาเลยครับ นู่นนะฮะ หลังวัดครับ อันนี้ต้องถามว่ามีกี่รุ่นนะฮะรุ่นเขามีเยอะแต่ผมไม่รู้ว่าจะครบทุกรุ่นหรือเปล่า FC นะฮะขอบคุณมากครับพี่ตั้งครับกงศรีฮะ กองศรีฮะ ผู้ใหญ่รุดมาหรือเปล่าดูครับวันนี้ผมยังไม่มั่นใจนะฮะผมก็จะได้รับนะฮะ ตารางมาเรื่อยๆนะโพยมาเรื่อยๆครับ เพราะว่าวันนี้ผมถ่ายบนหลังคาเลยครับวันนี้ผมอยู่บนหลังคาครับ ชัดเจนภาพขอบคุณมากครับ FC ครับขอบคุณมากครับพี่อนันต์นะฮะ ที่ไหนตอนนี้ผมอยู่ที่ ตลาดน้ำ บางสามครับสองพี่น้องสุพรรณบุรีนั่นเองครับ
นะครับเพื่อถ่ายน้ำมันเสร็จก็ เข้าจุดสตาร์ทรอได้เลยครับใครพร้อมไปเลย
น้องแก้วมาครับน้องแก้วมาฮะแชร์แล้วครับขอบคุณนะภูรินครับขอบคุณมากครับ
ลูกในพล 3 อยู่แดง
ดูแลสุขภาพด้วยอากาศร้อนใช่ครับพี่ไอ้ขอบคุณมากครับ
ลูกในพล4 อยู่น้ำเงิน
สองพี่น้องสุพรรณบุร
นะครับส่วนสามแหีวนก็จับฉลากไว้รอได้เลย
ศรีราชาชัดเจนนะฮะ ลูกสอบจอเขต2ครับฉะเชิงเทรานี่ 6.5 นายกมนุษย์ศักดิ์ครับกำนันมนตรีครับนี่ขอบคุณมากครับ มาแชร์กันด้วยนะฮะแชร์กันด้วยนะครับ
ตอนนี้อาจจะช้านิดนะครับรอบแรก เพราะว่า
ชัดมากครับขอบคุณมากครับ
เติมน้ำมันนะครับ
เชียร์เด็กสวนทีมนี่ปทุมชัดครับขอบคุณมากครับ ตอนนี้เรือเริ่มมารอแล้วนะฮะเสียติ๊กครับขอบคุณมากครับแชร์แล้วฮะ ภาพเสียงคมชัดขอบคุณมากครับ จบสนามนี้สนามไหนต่ออันนี้ต้องรอครับพี่ออฟ ชลบุรีชัดเจนขอบคุณมากครับ ภาพเสียงชัดเจนครับ พี่ธนูมอเตอร์ครับ แข่งรุ่นไหนก่อนตอนนี้6.5 นะฮะเรือกระโดดครับ
นะครับเมื่อเติมน้ำมันเสร็จเข้าจุดสตาร์ทได้เลย
น้องแก้วมาครับน้องแก้วมาฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ฮะ โอเคโอเครุ่นไหน
ผมว่าน่าจะย้ายมาต้องนานแล้วไปอยู่จนจะจมน้ำอยู่แล้วนั่นแหละ
ดับเบิลหลงเปรี้ยว ขึ้นมานิดหน่อย
ออฟแชร์ให้แล้วขอบคุณมากครับนี่โคราชชัดเจนนะฮะ FC ครับแชมป์นะฮะ
เอาให้มันพังเป็นแพไป
มีแข่งเรือดำน้ำไหม <laughs> อนุสรณ์ถามว่ามีแข่งเรือดำน้ำไหมเดี๋ยวไปถามนะฮะลุงป้อมให้ครับเดี๋ยวไปถามลุงป้อมให้ครับ
มึงคนเดียวนะที่ทำพังอ่ะ ไม่ต้องพูด เนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ มีนบุรีชัดเจน
เอาละครับมาดูครับคู่นี้ครับศึกสายเลือด
แม่กองชัดเจน
ระหว่าง
ลูกนายพล3ครับพบกับลูกนายพล4
ลูกในพล3กับลูกในพล 4 ครับ
แล้วเดี๋ยวต่อก็จากคู่นี้
แม่ลูกในพลมีลูกเยอะเหลือเกิน
ตั้งสุพรรณ 2 แดง
มี3 มี 4ด้วยครับ
นะครับพบกับลูกนายพล2ครับอยู่น้ำเงิน
ทำตำหนิเครื่องไว้ด้วย
เกาะยาวชัดเจนครับ มีกี่รุ่นหลายรุ่นครับ ลาดกระบังชัดครับ แชร์ให้แล้วครับ นายอะไรเนี่ย นานาครับนานาฮะ นายาวีครับ อ้น อันแม่เรียก อันแม่เรียก อันอยู่ไหนวะอันแม่เรียก ชัยภูมิชัดเจนนะ แชร์ให้โลกรู้ไปเลยครับนี่คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับตอนนี้ต้องบอกเลยต่างประเทศก็มาชมการแข่งขันด้วยนะฮะ LA ชัดเจนครับ LT ชัดไหมครับ LT ชัดไหม LA ชัดเจน LT ชัดไหมครับกทมชัดครับ บางบ่อชัดครับโอ้
พร้อมไหมยังครับพร้อมยัง
เดี๋ยวรออีกลำหนึ่งสักครู่กำลังถ่ายน้ำมันเพิ่งเสร็จ นะครับนี่
คือน้ำมันกลางมันจะช้านิดรอบแรก
ขอดูทีมงานนายกมนูผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะฮะพี่สำราญ
ใช่เพราะว่าต้องใช้เวลาในการถ่ายน้ำมันออก
นี่
แชร์ให้แล้วครับสวัสดีพี่ไก่อนุรักษ์ครับ
ผมตามใจทุกค่ายเลยจะเอาแบบไหนก็ได้นะครับ
FC ลูกในพลนะฮะเจม
คือเอาน้ำมันกลางก็น้ำมันกลางผมก็รู้มันเสียเวลา นะครับแต่ก็เอาไม่เป็นไรเพื่อมาร่วมสนุกกันนะครับก็ไม่ว่ากันเฉพาะด้า 6.5 นะครับ
อันแม่ตามฮะอันแม่ตามอันหรืออ้น อ้นเหรอหรือว่าอัน
แหมบ่ายสองนับ10เลยแหละ
เฮ้ยแบบที่แรกลืมสั่งมะขามเทศมาด้วย
สระบุรีชัดเจนครับ
ทำไมอ่ะ
ไอ้นี่มันปลูกมะขามเทศเยอะ
บางบัวทองชัดครับ น้ำแดงชัดครับนี่บางไทรชัดฮะแชร์แล้วครับขอบคุณฮะ
อ๋อ ไม่ชอบกินชอบกินมะขามหวาน
ปอนซิ่งครับ
ก็ส่วน ตั้งสุพรรณก็มาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อจากคู่นี้เลย
นะครับเดี๋ยวตั้งสุพรรณเข้าไปเลยครับอยู่รอบนี้อยู่แดงนะครับต่อคู่นี้นะครับ
ยะลาชัดครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเข้าไปเลยนะครับน้องบอมอยู่ ฝ่ายแดง
สุชาติมาไหม
แหมวันนี้สุพรรณมาตั้งหลังไหวหรือเปล่าไม่รู้นะครับตั้งสุพรรณ
ไซน้อยชัดครับโคราชชัดครับขอบคุณมากครับ
แต่ก็ต้องลองกันดูไม่ธรรมดาเหมือนกันมึงอย่ามารอแหละไม่ได้นะเดี๋ยวกูเสียเบาบอก
บางกรวยชัดครับ อภิชาตินะฮะไอซ์ครับดาวอังคารชัดเจน
เมื่อกี้ก็กำลังขึ้นเลย นะครับจะขึ้นไม่ทัน
ไอซ์แกอยู่ดาวอังคารเลยเหรอ
ไม่เป็นไรนิดหน่อยเดี๋ยวเจอกันใหม่
เจอกันเองซะแล้วครับใช่ฮะลูกในพลเนี่ยครับลูกเยอะครับ
เอา เดี๋ยวมาดูคู่นี้
ลูกสายเลือด
สุพรรณบ้านเราชัดเจนนะชลบุรี
ระหว่าง
ลูกในพล3อยู่แดงลูกในพล4อยู่น้ำเงิน
ชัดเจนครับ
ในต่อเมื่อมันมีอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
มาดูในคู่นะฮะนี่ครับ ไปครับไปครับไปแล้ว
เอาครับตอนนี้
ไปแล้ว แดงนำไปครับแดงนำไปครับพี่ป๊อปนำไปครับ
ฝ่ายแดงนำอยู่จริงๆฝ่ายน้ำเงินเริ่มจะแซงขึ้นไปโดดเด้งโดดเด้งตอนนี้ดูที่ว่ากำลังจะโดด
ลูกในพลนะฮะพี่ป๊อปนำไปครับ แดงนำอยู่ครับตอนนี้แดงนำอยู่ครับ
รู้สึกว่าฝ่ายน้ำเงินจะนำขึ้นไปแล้วตอนนี้ยังไม่ถึงเส้นชัยยังไม่รู้แดงหรือน้ำเงิน
เงิน เอาแล้วครับเข้าเส้นชัยนะครับทั้งคู่
เรียบร้อย
ร่องน้ำ
แดงยังเข้าอยู่
แดงเข้าครับแดงเข้าครับแดงเข้าฮะ
ลูกในพล 3ก็เข้าไป
นี่มาค่ายเดียวมันต้องวัดกันอย่างนี้แหละ
ลูกในพลสามครับ พี่ป๊อปครับพี่ป๊อปฮะ
ร่องน้ำแดงเข้า
ต่อไปครับตั้งสุพรรณเบอร์2ครับอยู่แดง
ตั้งสุพรรณครับ
พบกับลูกในพลเบอร์2อยู่น้ำเงินครับเข้าไป
ถูก
ลูก
เลย
ต้อง
ในพลนะฮะน้ำเงินครับบอมครับบอมครับไปแล้วครับบอมฮะ
เรียกว่าถ้ารอบนี้ครับตั้งสุพรรณพลาดท่าเสียทีลูกในพลรับไปเลย1 2 3รางวัลที่3นะครับมีแถมนะครับท่อให้ด้วย
เอาแล้วครับ มาดูนะฮะว่าตั้งสุพรรณนะฮะจะ
วัยรุ่นท้ายดงที่
ดึงอยู่หรือไม่นั่นเองนะฮะความหวังอยู่ที่บอมครับ
เมื่อกี้นะครับ วัยรุ่นท้ายดง
ตั้งสุพรรณนะฮะถ้าเกิดว่าตั้งสุพรรณนะครับ ดึงนะฮะลูกนายพลได้ครับก็จะเข้าไปชิงได้ฮะ ลำพูนชัดครับขอบคุณมากฮะพี่ไก่สนามแข่งเรือ มีแน่นอกเหมือนรถกระแทะวันนั้นไหม <laughs> มีอย่าเอ็ดไปมี <laughs> มี เดี๋ยวผมไปเดินถ่ายให้นะอยู่ใกล้ๆเลยแหละ
เดี๋ยวต่อจากคู่นี้ก็ จะเป็นตั้งสุพรรณนะครับอยู่ฝ่ายแดง
เสื้อขาวหมวกขาวระวังตกน้ำนะ
เข้าไปทางแล้วครับตั้งสุพรรณ
ลูกในพลสอง
ลูกในพลเบอร์2ครับเข้าไปเลยครับอยู่แดงอยู่น้ำเงิน
<laughs> เสื้อขาว นี่ครับ เสื้อขาวหมวกขาวครับ
ใครรู้น้ำหนักไม่ได้ถ่วงทรายด้วย
นี่ครับเสื้อขาวหมวกขาวครับอันนี้เขาก็เขามากับฝรั่งครับเขามากับฝรั่งนั่นเองนะฮะเขาก็น่าจะทำคลิปเหมือนกันนะฮะเขาก็น่าจะทำคลิปเหมือนกันฮะ เอาโกโปรมาถ่ายครับ อันนี้บอกว่าลูกนายพล1 2 3อันนั้นน่ะมั่นใจหรอมั่นใจหรอ มาดูแล้วกันนะว่าตั้งสุพรรณนะฮะจะดึงลูกนายพลอยู่หรือเปล่านั่นเองนะฮะมาดูนะครับมาดู สนาม500เมตรครับสนาม500เมตรระยองชัดเจนครับขอบคุณมากครับ พี่ๆทุกท่านนะฝากแชร์ด้วยนะฮะเมื่อสักครู่นี้ มันดับไปนั่นเองนะฮะเนื่องจากอากาศร้อนมากครับอากาศผมบอกให้เลยทีเดียวว่าร้อนครับร้อนมากครับ มโนกนะฮะไปหรือเปล่าครับยังไม่ทราบครับ นี่ FC ต่ายคลองจินดา บางบ่อนะฮะอะไรเนี่ย บางซ่อนชัดเจนครับ เอาแล้วนะครับมาดูนะว่า
เอาละครับตอนนี้ครับลูกในพล 2ครับกำลังเข้าเที่ยวทุ่นแล้วนะครับ
นะตั้งสุพรรณจะดึงลูกนายพล 2 อยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าดึงอยู่นะก็ยังได้ชิงครับ
ก็รอบนี้นะครับถ้า ลูกในพลผ่านได้ครับก็ถือว่าจบเลยครับที่1ที่2ที่3ไปเลย
พี่ฟูสวัสดีพี่ฟู
นะครับแต่ถ้าผ่านไม่ได้นะครับต้องมีอีกหนึ่งรอบนะครับจะมาจับฉลากกัน
หมูออนแอร์นะฮะสัมพันธ์นะฮะกลองใหม่ชัดเจน แชร์ให้แล้วอนันต์ครับขอบคุณมากครับ สมุทรสาครชัดเจนนะ นี่นะฮะมีใครเป็นห่วงนะสาวเสื้อขาวหมวกขาว
รอบนี้จะช้าไปนิดหนึ่งนะครับ
เขาก็ยืนแบบ exclusive เลยรุ่นต่อไปรุ่นอะไรครับ รุ่นต่อไปน่าจะเป็น BT9 ครับ2แหวน3แหวนต้องดูครับสวัสดีกับน้าเอสด้วยสวัสดีน้าเอสด้วยครับ
เอาละครับตอนนี้
มาดูครับว่าตั้งสุพรรณนะฮะ
เริ่มที่จะปล่อยระหว่าง ตั้ง
จะ
ลูก
สุพรรณ
ดึงลูกนายพลอยู่หรือเปล่าไปแล้วครับ
กับลูกนายพลไปแล้
ไปแล้วโว้โว้สะดุดไปครับสะดุดครับความสะดุดนะ
ว ไม่รู้ตอนนี้
ทันแล้วครับทันแล้ว
แดงเริ่มฝ่ายแดงก็ตามฝ่ายน้ำเงินก็หนีตั้งสุพรรณตอนนี้ถ้าตอบได้กำลังจะกดจะจี้จะวิ่งขึ้นไป
ตั้งสุพรรณทันไหม ทันไหมตั้งสุพรรณทันหรือเปล่า
เอาดูที่ทันไม่ทันไม่รู้
มาดูครับ ตั้งสุพรรณเมื่อสักครู่นี้สะดุดไปนิดหนึ่งนะฮะ
ร่องน้ำ
แดงหรือน้ำเงิน
โอ้โหไม่น่าทันครับ
ลองน้ำน้ำเงินเข้า
ร่อง
น้ำเงินครับจบเลยครับ
นะครับลูกในพลสอง
ลูกในพลเข้าไปฮะ
อ้าวลูกในพลมาจับฉลาก
จบแล้ว
จบครับลูกในพลเข้าไปนะฮะน่าจะ1
อ๋อ
2 3ไปแล้วครับ
ลูกในพลแข่งกันเปล่า ไปแข่งโอเคจบเลยนะครับ
นะลูกในพลนะฮะที่1ที่2ที่3ไปนั่นเองนะฮะ โอ้โหเสียดายครับตั้งสุพรรณนะฮะเมื่อสักครู่นี้บอมสะดุดครับบอมเมื่อสักครู่นี้บอมสะดุดนั่นเองนะฮะลูกตั้งสุพรรณสะดุดนั่นเองนะฮะช่วงออกตัวครับถ้าไม่สะดุดเนี่ย โอ้โหมีลุ้นครับมีลุ้นนะฮะ เพราะว่าตอนที่
ครับ
ออกไปนะฮะต้องบอกเลยทีเดียวว่าตั้งสุพรรณเนี่ย
เดี๋ยวถามนี้
เบียดขึ้นไปแล้วนะฮะเบียดขึ้นไปแล้วขนาดตามหลังนะฮะก็เบียดขึ้นไปแล้วนั่นเองนะครับ โอ้โหเสียดายครับเสียดายนะฮะ นิดเดียวเท่านั้นจังหวะออกตัวผมไม่รู้เหมือนกันว่าไปเจออะไรเข้าสะดุดนะฮะ พอสะดุดเท่านั้นแหละครับมารู้สึกว่ากลายเป็นตามหลังเลยฮะ กลายเป็นตามหลังเลยฮะเสียดายมากๆครับเสียดายฮะ เดี๋ยวรุ่นต่อไปเลยนะฮะเดี๋ยวรุ่นต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวรุ่นต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวรุ่นต่อไปนะฮะ โอ้เสียดายแทนครับเสียดายแทน
ลูกในพล ลูกในพล จับดูปีที่9 3แหวนแล้วนะครับ ปีที่9 3 แหวน
BT9 3แหวนต่อเลยนะฮะ BT9 3แหวนต่อเลยนะครับ นะเดี๋ยว BT9 3แหวนต่อเลยนะฮะ BT9 3แหวนต่อเลยนะครับคุณผู้ชมครับ สักครู่นะฮะสักครู่นะครับ BT9 3แหวนต่อเลยนะฮะต่อเลยนะผมไลฟ์ต่อเลยนะครับผมไลฟ์ต่อเลยนะฮะ BT9 3แหวนนะครับ BT9 3แหวนต่อเลยนะครับต่อเลยครับ BT9 3แหวนนะครับ นะฮะสำหรับการแข่งขันนะฮะนี่นะครับ นะฮะวันนี้วันที่7นั่นเองนะฮะการแข่งขันนะครับเรือเร็วนะตลาดน้ำบางสามนั่นเองนะครับ นี่ตลาดน้ำบางสามนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าจัดการแข่งขันนะที่นี่สนามถือว่าโอเคใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ นะวันนี้มีกันหลายรุ่นนะฮะวันนี้มีกันหลายรุ่นด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะสำหรับผู้ที่สนับสนุนการไลฟ์สดด้วยนะฮะ ห้างหุ้นส่วนจำกัดสยามสแปร์พาร์ทนั่นเองนะครับนะจำหน่ายสายพานนะครับรถเกี่ยวข้าวมิสุบาครับล่องเรียบล่องฟันนะฮะนี่แล้วก็รับประกันสายพานทุกเส้นเลยทีเดียวนะครับนะโทรครับ 0926931080 นั่นเองนะครับย้ำ 0926931080 นั่นเองนะฮะกับห้างหุ้นส่วนจำกัดสยามสแปร์พาร์ทนั่นเองนะฮะนะผู้จำหน่ายสายพานนะครับรถเกี่ยวข้าวมิสุบานั่นเองนะฮะสายพานดีมีคุณภาพครับ นี่นะฮะแล้วก็สนับสนุนนะฮะการไลฟ์สดวันนี้ครับนะฮะ นี่นะครับนะฮะกับชำนาญการแว่นครับนะฮะร้านชำนาญการแว่นนะครับ นี่นะฮะร้านชำนาญการแว่นครับสนับสนุนการไลฟ์สดในวันนี้ครับนะก็ตรวจวัดสายตาประกอบแว่นฟรีครับด้วยระบบคอมพิวเตอร์ครับราคาเริ่มต้นที่600 บาทนะฮะแว่นด่วนรอรับได้เลยนะครับนะมีอยู่2สาขานั่นเองนะสาขา1และก็สาขา3นั่นเองนะสาขา1นะฮะคุณชำนาญครับ085 295 2626นะฮะแล้วก็สาขา3ครับเอกท่าไม้นั่นเอง065 234 4103นั่นเองนะครับนี่นะฮะนายแบบก็หล่อทั้งคู่ครับทั้งคุณชำนาญแล้วก็เอกท่าไม้นั่นเองนะครับนะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับท่านใดที่ จะตรวจวัดสายตาประกอบแว่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานนะครับหน่วยราชการหรือว่าโรงเรียนนะฮะก็สามารถติดต่อได้ที่ชำนาญการแว่นนั่นเองนะครับรอรับได้เลยนะตรวจ
นะครับช่วงนี้ก็ จับฉลากไปที่เรียบร้อยแล้ว บีที่ 9 3 แหวน
ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ครับ
นะครับเดี๋ยวขึ้นไปจุดสตาร์ทแล้วใครยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะครับมาชั่งน้ำหนักด้วย
เรียกว่าเจอกันอย่างทั่วถึง
แล้วก็สนับสนุนโดย
มีแข็งบ้าง
เบาะมอเตอร์ไซค์
โอ้โห
อ่อนบ้างแล้ว
นะฮะ
ผม
แต่
เสก
ไม่รู้
คู่
สิงห์ประทุมครับนี่เบาะมอเตอร์ไซค์
จะทำยังไงเลย
เพราะว่ามีอยู่แค่ไม่กี่ค่าย
เสกสิงห์ประทุมนะ ปาดได้เนี้ยบเฉียบโดนใจครับเรื่องราวของเบาะ
ละหลายลำด้วย
ค่ายก็ 4 4 5 5 4 5
มอเตอร์ไซค์นะฮะ ไว้ใจเสกสิงห์ประทุมนะบริการจัดส่งกันทั่วประเทศด้วยนะฮะ
ก็เรียกว่ามีแข็งมีอ่อนแล้วกัน
0819410190 นะครับของแท้ต้องโทรฮะเสก
นะครับเฉลี่ยกันไป
นะเราเปิดกันไป
สิงห์ประทุม เฮ้ยเจ้าเอาเลย
เอาละครับคู่แรก
เอกครับเอกท่าไม้ครับเอกท่าไม้
ขึ้นมาจุดสตาร์ทให้หมดเลย
บีที่9 3แหวน
เอกท่าไม้ครับเอกท่าไม้
เหลืองเปรี้ยว คู่แรกกับจิตตึงน้ำรัก
แล้วก็ช่างตั้งนพเก้าครับกับสิทธิ์บึงน้ำรักคู่สอง คู่สามบ่อปลาลุงนิดเจอหลงเปรี้ยว
เอาแล้วครับครูผู้ชมครับ
คู่ที่สี่นะครับเหลียงหัวไกลเจอกับ สิทธิ์วัดบึงน้ำรัก
มาแล้วครับ
คู่ห้าครับหลงเปรี้ยวพบกับช่างตั้มนพเก้า
บีที่9 3 แหวนต่อเลยนะฮะบีที่9 3 แหวนนะครับต่อเลยนะฮะ
คู่หกครับ สิทธิ์บึงน้ำรักกับเหลียงหัวไกล คู่7ครับหลงเปรี้ยวกับสิบบึงน้ำรักแล้วก็คู่ที่8ครับบ่อปลาลุงที่2กับเรียงพวกไร้1
เป็นไงครับได้ยินชื่อแล้ว แต่ละคนไม่ธรรมดานะจะบอกให้ นะครับ
ก็เลือกเอาครับใครจะอยู่เบอร์อะไร
ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับนะฮะข้าวแกงเมืองจันทร์ครับ
นี่ผมก็จัดให้สุดๆแล้วนะครับ
เรียกว่าหนีกันไม่ออกจริงๆต้องเจอกัน
พุทธมณฑลสาย 3
โอ
ทั่ว
ครับนี่
นะค้รับ
โอเคครับนะเอสครับ
อย่างละรอบสองรอบ
สวัสดีครับ ซีนครับซีนนะสวัสดีด้วยนะฮะ
แล้วเดี๋ยว คู่นี้เดี๋ยวขึ้นมาจับฉลากตรงตัวแทนแต่ละค่ายที่เข้ารอบมาจับฉลากเองนะครับ
บอยครับสวัสดีครับบอย
นะครับเดี๋ยวใครผ่านรอบนี้ปุ๊บขึ้นมาจับฉลากเองนะครับรอบ
น้องแก้วมาครับน้องแก้วมาฮะ
คือรอบนี้เราไม่ได้จับฉลากคือนั่นให้นะครับได้มาเจอกันนะครับ
สอง ของคัดให้ ก็เรียกว่าเจอกันอย่างทั่วถึง
ส่วน คู่แรกครับหลวงเปรี้ยวพบกับสิทธิ์บึงน้ำรัก ขึ้นมาจุดสตาร์ทเอาน้ำมันมาเติมที่นี่ให้หมดทุกค่าย นะครับ
มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ BT9 นะฮะ3แหวนนะฮะ BT9 3แหวนครับ ต่อเลยนะผมถ่ายต่อเลยนะครับถ่ายต่อเลยนะฮะ
เอาละวันนี้ก็เป็นวันเปิดศึกอีกวันหนึ่งครับระหว่างรุ่นที่9 3แหวน ติดบึงน้ำรักอยู่น้ำเงินไอ้ต่ออยู่น้ำเงิน
เดี๋ยวรอลงเปรี้ยวอยู่แดงครับเข้ามาเลย
BT9 3แหวนครับ
ใครรู้ตัวว่าที่จะแข่งครับขึ้นมาจุดสตาร์ทให้หมดเลย
สวัสดีครับอัศชัยครับอัศชัยครับสวัสดีนะฮะ มีใครกันบ้างนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าเจอกันหมดนะเจอกันหมดนะครับ
ใครยังไม่ชั่งน้ำหนักนะครับ55นะครับชั่งน้ำหนักด้วยนะครับน้ำหนักผู้ขับขี่นะครับ
สมุทรสาครชัดครับนะฮะวันชัยครับขอบคุณมากครับ
ใครรู้ตัวว่าน้ำหนักไม่ได้55นะครับ
ถ้าตรวจสอบภายหลังนี่ปรับแพ้เลยนะครับ
ชดใช้ด้วย
ชดใช้ค่าสมัครให้คู่ต่อสู้ด้วย
ใช่ นะครับ ใครรู้ตัวว่าน้ำหนักไม่ได้ นะครับมาด้วย เหลือที่รองนะครับขอความกรุณา นะครับขอความกรุณาเข้าหลีกด้วย เพราะว่าเขาจะปล่อยแล้ว
FC หลวงเปรี้ยวฮะนี่ ทั้งภาพทั้งเสียงชัดครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวขึ้นไปชั่งน้ำหนักด้วยต่อ ก็ขึ้นไปจุดสตาร์ทได้เลยนะครับ บ่อปลาลูกนิด
แรงมากครับแรงมากครับโอ้โหสะใจครับ
ครับเดี๋ยวรอผู้ขับขี่ชั่งน้ำหนักสักครู่นะครับน้ำหนักตรงสะพานนี่เลยครับ
ต้น speed มาครับต้น
เนี่ยเลยขึ้นข้าง
ตรงบันได
speed มาครับ
บนเลย
ตรงบันไดเลย กี่ลำ สองลำ <laughs> อะไร โอ้ยมีสวะมาอีกแล้ว อ๋อตรงนู้นมันหลุดมา มีใครอยู่แถวนั้นบ้างอะ
โอเคครับ
ไม่มีใครใครไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอดูได้พอดูได้เนี่ยได้
เรือหาปลานะครับ ขอความกรุณาสักนิดหนึ่งช่วยดันสว่างเข้ามุมนั้นทีได้ไหมครับเรือหาปลา นะครับใครก็ได้นะครับ นะครับ ขออนุญาต
เดี๋ยวโดนหน่วย
เรือใครก็ได้ลำนะครับช่วยดันสว่างเข้าตรงนั้นด้วยนะครับ
ต้นครับต้น
ถ้าได้ยินดีเสียงนี้นะครับขอความกรุณาพี่ๆ
บีดี9 3 แหวนนะฮะบีดี 9 3 แหวนนะครับ
ที่จอดดูนะไปช่วยดันสว่างเข้าไปนิดหนึ่งเราได้ดูกันยาวๆนะครับเพราะว่าเรือนี่มันี
บีดี 9 3 แหวนนะฮะวันนี้ม 8 คู่นั่นเองนะฮะ
จะยาวไปทีมันเรือมันใหญ่นะครับ
นะครับขึ้น
หลวงเปี้ยวนะฮะหลวงเปี้ยว
พี่ๆที่จอดนะครับเรือดูอ่ะเรือดู นะครับขอความกรุณานะครับ ดันสว่างเข้าไปสักนิดหนึ่ง เพราะว่ามันไปเกะกะพอดีแล้วสว่างก็เหลือเกิน อยู่ตั้งนานไม่ออกไป นะครับ
อ๋อนี่นะครับก็
ต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะครับพี่ๆที่อุตส่าห์มาดูนะครับวิ่งเรือมาดูแล้วก็ ขอความกรุณาช่วยดันสว่างนะครับสักนิดนึงนะครับ
ครับ เพราะว่าจะให้ไอ้เรือแข่งมันไปดันก็จะมันจะจมซะ
เดี๋ยวเราจะได้คุณยาวๆนะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะฮะสักครู่นะครับสักครู่ ม
ส่วนีสามแหวนครับใครยังไม่ได้ขึ้นมาขับขึ้นมารอเล่นนี่เลยนะครับสามแหวน
ครับที่9สามแหวนครับขึ้นมาจุดสตาร์ทเลยครับรอปล่อยได้เลยนะครับก็จะมี ช่างตั้มครับขึ้นมาหรือยังครับบ่อปลาลุงนิดครับเสียงโคกไร
ระวังตะโกตกน้ำ
แล้วก็หลงเปรี้ยวนะครับแล้วก็ติดบึงกำลัง
สิทธิ์บึงน้ำรักนั่นเองนะฮะ นะสำหรับคู่แรกครับหลวงเปรี้ยวนะ
ก็ วันนี้ก็ ที่เหลือมาจากหัวกะทิวันนั้นหายหัวกันหมดเลยวันนั้น
แล้วก็ช่างตั้มนพเก้าด้วยฮะวันนี้ บ่อตกปลาลุงนิดครับแล้วก็เหลียงฮวกไลท์ครับ
นะครับมาวันนี้ นะครับนี่หลงเปรี้ยวนี่สู้ยิบตา กำลังจะฝึกเด็กใหม่ด้วย นะครับ ก็ เจอของแข็งแล้ววันนี้
อยู่ที่ตลาดน้ำ
นะครับถ้าผ่านได้ก็ถือว่าโอเค
บางสามครับตลาดน้ำบางสามครับ
วันที่แล้วก็มาดี นะครับมาก็ดีเจอ แต่แข็งๆทั้งนั้นเลยเอ้าไม่เป็นไร
มาวันนี้เรามี สาวสวยครับ
เดี๋ยวให้เรือดับสว่างไปก่อน
ยืนข้างสนามด้วยเป็นเล่นไป นะ